เท่าที่ฉันรู้ ในค่ำคืนนี้จะไม่หลับไหล จะบินให้สูงขึ้นไป ให้สูงขึ้นสูงขึ้นไป และเท่าที่ฉันรู้ มีเพียงคืนนี้ที่ใจยังไหว จะบินให้สูงขึ้นไป ให้สูงขึ้นสูงขึ้นไป
4 อาทิตย์ผ่านไปแล้วครับกับ 60 Day Challenge นะฮะก็นี่เหลืออีก31 วันเท่านั้นเองครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเป็นโปรแกรมเพิ่มน้ำหนักครับแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อ เริ่มต้นอาทิตย์นี้มาก็เป็นอยู่ในช่วงของการ burn รีดไขมันออกให้หมดแล้วก็จะเหลือแต่กล้ามเนื้อครับจากเนี้ยวิธีการกินมันจะเปลี่ยนไปจาก5 มื้อเหลือ3 มื้อเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้อง control มันดีๆ ผมจะต้องไปต่างประเทศอีก2 อาทิตย์ก็จะไม่มีการส่งอาหาร clean food มาให้กินละเราต้องดูเองว่าอันไหนควรกินอันไหนไม่ควรกินอะไรเงี้ยครับก็มันเหลือเวลาอีกเดือนเดียวกลัวไม่ทันจริงๆ เราจะสู้ไปด้วยกันครับ